คล้ายวันพระราชสมภพศพดิถี ธนารักษ์ รวมฤดีทวีสาร ถวายพระพรชัยมงคลดลบันดาล ให้พระองค์ทรงสำราญนิรันดร์ทวี เป็นเอกองค์มณีรัตน์รัฐสยาม มีพระนามก้องร่าสง่าศรี เป็นเอกองค์พระมหาราชินี เคียงคู่องค์ภูมิศรีไทยเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาส อธิบดีกรมธนารักษ์ พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่กรมธนารักษ์